สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูหมีกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ยังคงเรียนหน่วย สร้างฝันนักคิด เรื่อง การวัดการเปรียบเทียบค่ะ เด็กๆ คะ การเปรียบเทียบสิ่งต่างๆ ที่พบในชีวิตประจำวัน โดยใช้คำเกี่ยวกับการวัดมากกว่า น้อยกว่า สั้นกว่า และเข้าใจแสดงปริมาณของสิ่งสองสิ่ง ว่าสิ่งใดใหญ่หรือเล็กกว่าต่างกันอย่างไร โดยใช้สายตาในการวัดหรือการชั่งนะคะเด็กๆ ต่อไปเรามาฝึกทักษะการวัด การเปรียบเทียบกันค่ะ เด็กๆลองสังเกต ใช้ทักษะการวัด การเปรียบเทียบด้วยสายตานะคะ และลองตอบพร้อมๆกันค่ะ ค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ภาพใดยาวกว่า ถูกต้องค่ะ ภาพใดสูงกว่า ถูกต้องค่ะ ภาพใดอ้วนกว่า ถูกต้องค่ะ ภาพใดน้อยกว่า ถูกต้องค่ะ เด็กๆเก่งมากค่ะ ก่อนจะหมดเวลาวันนี้ คุณครูมีเพลงมาฝากด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
มีไม้สั้นๆแล้วก็มีไม้ยาว ถ้าเอามาอยู่ข้างกันแล้วเธอจะเห็นเป็นอะไร ไม้อันหนึ่งสั้นและไม้หนึ่งอันยาว ไม้อันหนึ่งยาวและไม้หนึ่งอันสั้น สั้น สั้นกว่า สั้นที่สุด เย้ ยาว ยาวกว่า ยาวที่สุด เย้ เจ้าลิงหางสั้นหางสั้นและเจ้าลิงหางยาว ถ้าเรายืนข้างๆกันแล้วเธอจะเห็นเป็นอะไร หางอันหนึ่งสั้น หางอันหนึ่งยาว หางอันหนึ่งยาว หางอีกอันสั้น เตี้ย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 ต้นไหนเตี้ยสุด อู้เย่นี่แหละใช่เลย ยาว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  งูตัวไหนยาวสุด อู้เย่ใช่เลย มีไม้สั้นๆแล้วก็มีไม้ยาว ถ้าเอามาอยู่ข้างกันแล้วเธอจะเห็นเป็นอะไร ไม้อันหนึ่งสั้นและไม้หนึ่งอันยาว ไม้อันหนึ่งยาวและไม้หนึ่งอันสั้น สั้น สั้นกว่า สั้นที่สุด เย้ ยาว ยาวกว่า ยาวที่สุด เย้ เจ้าลิงหางสั้นหางสั้นและเจ้าลิงหางยาว ถ้าเรายืนข้างๆกันแล้วเธอจะเห็นเป็นอะไร หางอันหนึ่งสั้น หางอันหนึ่งยาว หางอันหนึ่งยาว หางอีกอันสั้น เตี้ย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 ต้นไหนเตี้ยสุด อู้เย่นี่แหละใช่เลย ยาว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  งูตัวไหนยาวสุด อู้เย่ใช่เลย